สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่กัญญาจะบอกว่าไปทำงานที่บ้านคนรวยนะคะ เขามีตัวนี้ใช้กันค่ะ พี่กัญญาอิจฉามากวันนี้พี่ได้มาหนึ่งตัวนะคะ เครื่องใหม่ค่ะท่านผู้ชม เครื่องใหม่ มันคือฮีตเตอร์นะคะฮีตเตอร์เครื่องทำความอุ่นของตัวบ้านนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะคะ พี่กัญญาก็ฝันอยากได้นานแล้วนะคะท่านผู้ชมไปทำงานที่บ้านเขาก็เห็นเขาใช้ พี่กัญญาจะมาเปิด ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อ่ะนี่นะคะ โอเคมาแล้วค่ะ เป็นระบบแก๊สนะคะท่านผู้ชม อันนี้ระบบแก๊ส มันจะทำความอุ่นให้กับตัวบ้านได้ดีแล้วก็เร็วไวที่สุดเลยนะคะ ตัวเล็กๆขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมบ้านหลังใหญ่แค่ไหน ความอุ่นมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในตัวบ้าน แล้วก็อุ่นไวอุ่นเร็วดีที่สุดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับฮีตเตอร์ที่ติดฝาผนัง หรือว่าเป็นกล่องไฟเล็กๆนะคะ ความอุ่นของตัวนั้นมันจะอยู่เพียงแค่นี้นะคะ ช่วงบริเวณที่เรานั่งกัน แต่ตัวนี้นะคะมันก็เหมือนคล้ายๆกับแอร์นะคะ มันก็จะหมุนวงจรอยู่ในตัวบ้าน แล้วก็อุ่นดีด้วยนะคะสำหรับระบบ setting นะคะท่านผู้ชมมันสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ด้วยนะคะ ระบบ setting off on ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิได้ อันนี้แล้วก็ปรับเองนะคะ อันนี้ก็ร้อนแล้วนะคะผู้ชม นี่อุ่นมากเลยนะคะ หนาวนี้พี่กัญญาบอกว่าไม่กลัวค่ะ อันนี้ความฝันของพี่ก็เป็นจริงนะคะ พี่ฝันอยากได้นานแล้วท่านผู้ชม ไปทำงานที่บ้านลูกค้านะคะ พี่ก็เห็นเขาใช้เนาะ แล้วก็พี่ก็จะบอกว่าได้มาราคาดีที่สุดเลยนะคะ ราคาดีเป็นตัวโชว์ที่เขาโชว์ที่ร้านนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วพี่ก็ขอเขามาจากหมื่นห้านะคะพี่ชมพี่ได้มาหนึ่งหมื่นนะคะ ถึง thousand rand นะคะ ตัวนี้ happy มาก Paloma นะคะ โอ้ย happy ค่ะท่านผู้ชม my new one จะเจอกันค่ะ thank you bye ยี่ห้อ Paloma นะคะท่านผู้ชม the best one ที่พี่กัญญามีนะคะ ตัวแรกเครื่องแรกนะคะท่านผู้ชมดูระบบความอุ่นนะคะ มัน safety ดีด้วยนะคะ นอกจากตั้งเวลาอุณหภูมิ ภายในบ้านได้แล้ว พี่จะบอกว่าถ้าเครื่องนี้มันล้มลงมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ เครื่องก็จะปิดอัตโนมัตินะคะ โอเค มีเครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ ใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะท่านผู้ชม โอเคนะคะ happy ค่ะ ตัวนี้เครื่องแรกของพี่กัญญาที่ฝันอยากได้นะคะ ไปเจอที่บ้านลูกค้านานแล้วค่ะท่านผู้ชมก็มันแพงเนาะพี่ก็ไม่กล้าซื้อ วันนี้คุณทรัพย์ถึง แล้วก็ทางร้านที่พี่ไป support ไปเอาสินค้าบ่อยๆเขาก็ให้มานะคะ เป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวโชว์นะคะ ที่ไว้ให้ไว้ลองให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ วันนี้พี่ก็เอามาเลยค่ะ ลดมาตั้งห้าพันไม่เอาก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่กัญญาติดตามรับชมช่อง kanlaya Beetge นะคะ ขอบคุณค่ะ